นะ คืนนี้มี คิว แอนด์ เอ นะ มีถามตอบปัญหา การภาวนาการปฏิบัตินะ หรือปัญหาธรรมะอื่นๆนะที่สงสัยนะ จะมีคุณฟ้าเป็นพิธีกร เพราะว่าบางทีมีคำถามเข้ามา ไลน์มั่งทาง Facebook Live มั่งอะไรเงี้ยนะทาง YouTube มั่งทาง TikTok มั่งแล้วก็ อาตมาก็อ่านไม่ทันแล้วตาก็มองไม่ค่อยจะเห็น ดูไม่ได้อ่านนะปกติก็ไม่ค่อยจะเข้าไปดูตัวเองพูดสักเท่าไหร่ละนะ ที่เขาบันทึกเอาไว้นะ ก็จะได้รวบรวมคำถามพวกนั้นก็มา ถามคำถาม ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะ คืนนี้มีสอบอารมณ์ทางห้องซูมนะ อ๋อไม่ใช่ห้องไลน์กลุ่มนะ พรุ่งนี้เป็นห้องซูม ช่วงนี้ก็นั่งทำหนังสือธรรมบทนะ ในจิตวรรคนะ ก็ปรากฏว่าทำครบทุกเรื่องแล้วก็ได้สักประมาณห้าสิบหน้าก็รู้สึกว่าหนังสือมันเล็กเกินไป ก็ต้องไปขุดจากวรรคต่อไปมาด้วยนะมาลาวรรคใส่เข้าไปสองเรื่องก็เป็นร้อยหน้าเข้าไปแล้วทีนี้ ก็ยังงงๆว่าจะจัดยังไงให้มันลงตัวนะ ตั้งใจว่าก่อนจะตายนี่ทำ คาถาทำนิทานธรรมบทออกมาให้ครบ นะทั้งหมดนะจัดเป็นชุดหนังสือเอาไว้ นะเพื่อให้โยมได้อ่าน นะเพื่อให้คนภายหลังได้ศึกษากัน เมื่อวานทำถึงเรื่องของนางปฏิปูชิกานะ นะปฏิปูชิกาเนี่ยแปลตามศัพท์ก็คือผู้บูชาผัว <laughs> บูชาสามีนะ นะปฏินั้นแปลว่าผัวโดยตรงนะ สามีนะแปลว่าเจ้าของนะ ภรรยาแปลว่าผู้ถูกเลี้ยง <laughs> นี่ตามรากรากศัพท์ภาษาบาลีเดิมนะ เดี๋ยวนี้บางคนผัวบางคนก็กลายเป็นภรรยาไปแล้วเพราะให้เมียเลี้ยง <laughs> นะเป็นอย่างนั้น กล่าวกันว่า มาลาภารีเทพบุตร ซึ่งเป็นกลุ่ม เทพในชั้นดาวดึงส์ดาวดึงส์ในสามสิบสามคนใช่ไหม นะ ก็มีท้าวสักกะเป็นจอมเทพอยู่ เป็นราชาแห่งเทพอยู่ในเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยนะ นะแล้วก็มีสหายของท้าวสักกะอีก สามสิบสองคนที่เกิดร่วมกันในภพภูมินี้นะ มาราภาลีเทพบุตรเนี่ยมีนางฟ้าเป็นบริวารพันองค์ ปรากฏว่า วันหนึ่งก็เข้าไปในอุทยานนะ นางฟ้าห้าร้อยองค์ก็ เหาะขึ้นไปบนต้นดอกไม้นะเด็ดดอกไม้ลงมาอีกห้าร้อยองค์ก็ นำมาเป็นเครื่องประดับตกแต่ง มาลาภารีเทพบุตรว่างั้นนะ ถ้าใครเคยอ่านเรื่องท้าวสักกะที่ อาตมาทำออกมาแล้วเนี่ยก็คงจะเห็นว่าโอ้อลังการมากนะเขาพรรณนาถึงสวรรค์ชั้นนี้ไว้ สุดยอดมากนะ ปรากฏว่าขณะที่กำลังเก็บดอกไม้อยู่นั่นเองนะ นางฟ้าองค์หนึ่งก็จุติจุติคือเคลื่อน เคลื่อนออกจากภพสวรรค์พอหมดบุญพอดีนะ แล้วก็ไปปฏิสนธิ คือเกิด ในเมืองมนุษย์ก็เกิดเป็นผู้หญิงนะ จากนั้นโตเป็นสาวอายุสิบแปดปีก็ออกเรือน ไปอยู่บ้านสามี แล้วนางก็ขยันทำบุญ ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะชอบเข้าวัดฟังธรรม เป็นจิตอาสาอยู่ในวัดนะพูดง่ายๆนะปัดกวาดเช็ดถูสารพัดแล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จเรียบร้อยก็มักจะ อธิษฐานจิตว่าขอให้ได้ไปอยู่กับผัว นะก็เลยได้ฉายาว่านางปฏิปูชิกานะผู้บูชาผัว นะถ้ายุคเราเนี่ยคงจะพูดว่าโอ้อีดี อยากมีผัวจังเลยนะ <laughs> นะทำบุญอะไรก็คิดถึงแต่ผัวงั้นนะ ครั้งได้ผัวจริงๆแล้วก็ยัง อธิษฐานจิตเหมือนเดิมนะ ยายคนนี้ขยับตัวหน่อยคิดถึงแต่ผัว นะพวกชาวบ้านก็แซวกันอย่างนั้น แล้วเธอก็ทำอย่างเงี้ย ตลอดทั้งชีวิตนะจนกระทั่งมีลูกทั้งสี่คนจนทั้งแก่ตัวแล้ว แล้วก็เสียชีวิตไป แล้วกลับไปเกิด บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหมือนเดิม มาลาภารีเทพบุตรเห็นหน้าก็ถามว่าอ้าว เมื่อเช้าหายไปไหนมา ไปเกิดตั้งเจ็ดสิบแปดสิบปีนะเกิดเป็นมนุษย์นะ ถามว่าเมื่อเช้าหายไปไหนมา ก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อเช้านี่ ไอ้ที่บอกหายไปไหนมานี่ที่ยังไปเกิดเป็นมนุษย์ตั้งเจ็ดสิบแปดสิบปี ไปมีสามีไปมีลูกแล้วก็ทำบุญ แล้วก็อธิษฐานจิตที่จะกลับมาอยู่กับท่านเหมือนเดิมนี่แหละ นะมาราภาลีเทพบุตรก็ถามว่าเมืองมนุษย์เป็นยังไงบ้าง เขามีอายุยืนยาวขนาดไหนบอกอายุไม่เกินร้อยปีแล้วเขา มัน ฟังธรรมทำบุญอะไรเป็นประจำใช่ไหมบอกไม่เลยมนุษย์นี่ประมาทมาก นะอายุ ของมนุษย์ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของเทวดาเท่ากับร้อยปีของมนุษย์นะในคัมภีร์ว่างั้น นะเพราะฉะนั้นถ้าร้อยปีของเทวดานี่ก็คูณเข้าไปแล้วกันมันมหาศาลขนาดไหน เพราะนี่ไปเกิด เป็นมนุษย์ ตั้งหลายสิบปีนี่ ผ่านไปสักครึ่งค่อนวันแค่นั้นเอง นะสำหรับเทวดาอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปรากฏอยู่ใน เรื่องของนางปฏิปูชิกา ในพวกพระหนุ่มเณรน้อย มาวัดที่ไรก็เห็นคุณยายปฏิปูชิกานี่ ปัดกวาดเช็ดถูศาลาลงฉันอะไรนะเตรียมน้ำฉันน้ำใช้ไว้ถวายพระ นะก็ผูกพันนะนะ นะพอทราบว่านางปฏิปูชิกาเสียชีวิตไปแล้วนี่ องค์ที่เป็นพระอริยบุคคลก็เกิดธรรมสังเวชขึ้นมาในใจ นะองค์ที่ท่าน ไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลก็น้ำหูน้ำตาไหลนะ เศร้าโศกเสียใจนะ ตายไปซะแล้วนะ จะมีใครมาคอย อุปถัมภ์บำรุงพระเณรอย่างนี้อีกเนี่ยนะ นะเสียดายกัน นะนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา พอทำเรื่องนี้ก็ให้นึกถึงว่าเออมนุษย์เรานี่ประมาทจริงๆนะ นะเราเกิดมากันอยู่ไม่กี่ปีหรอกแล้วก็ เบียดเบียนทำลายกัน ทางวาจามั่งทางใจมั่งทางกายบ้างอะไรกันแล้วแต่ นะเท่าที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะฮะ ชีวิตไม่ค่อยจะมีสาระอะไรสักเท่าไหร่หรอก แม้ว่านางปฏิปูชิกาเองจะ ถ้าจะว่าในทางพุทธแล้วเนี่ยทุกครั้งที่ทำบุญอาจจะอธิษฐานไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะที่จะกลับมาอยู่กับผัวเนี่ย เพราะอะไรไม่จะเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็ไม่เที่ยงอยู่นั่นแหละนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า นะพอหมดบุญอาจจะไปเกิดเป็นอย่างอื่น นะ อาจจะตกนรกก็ได้อาจจะเป็น สัตว์เดรัจฉานก็ได้อาจจะกลับไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ นะว่าในการปรารถนาที่ควรจะมีคือทำยังไงถึงจะดับทุกข์ได้ทำไงถึงจะไม่กลับมาเกิดอีก ทำไงถึงจะถึงมรรคผลนิพพานอันนี้คือเรื่องที่ นะพวกเราชาวพุทธควรจะคำนึงถึง นะแต่ปัญหาคือตอนนี้คือพุทธศาสนาเราเนี่ยไม่ว่าจะศาสนาไหนนะทั่วโลกนะ เป็นศาสนาวัตถุนิยม นะมันไม่ใช่ศาสนาพุทธคริสต์อิสลามอะไรทั้งนั้นที่ไหนทั้งนั้นแหละนะ เป็นศาสนาวัตถุนิยม เอายศถาบรรดาศักดิ์เอาเงินทองมาเป็น เครื่องวัดกันตอนนี้นะไม่ว่าจะพระจะโยมเหมือนกันหมดเลยนะเวลาโยมเข้าวัดก็คำนึงถึงว่าจะไปหาประโยชน์อะไรจากวัดได้นะส่วนมากจะไปขอหวยดีไหมจะไปรดน้ำมนต์พ่นน้ำหมากไป ขอ ของขลัง ขอพรจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ย ก็ขอเพื่ออะไรก็ขอเพื่อ นะมีวัตถุมากขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเองขอให้รวยอย่างนี้เป็นต้นนะเท่าที่เห็นมาเนี่ยนะ นะเราก็ติดอยู่แค่วัตถุนิยมอย่างนี้นะนะมันเข้าไปไม่ถึง นะตัวสัจธรรมของพระศาสนาจริงๆนะ เราก็จะเห็นว่าเออทำไมพระถึงเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ที่เป็นข่าวกันวุ่นวายอยู่เนี่ยนะฮะ นะก็ว่าพระก็เอื้อเฟื้อต่อยศถาบรรดาศักดิ์มากกว่าเอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยก็เป็นอย่างนี้อย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี่แหละเพราะฉะนั้นก็ใครที่ยังประพฤติปฏิบัติกันอยู่ก็ถือว่าโชคดีนะ นะมองว่าพระสงฆ์เรานี่ใกล้เกลือกินด่างนะ อยู่กับธรรมะตั้งแต่เป็นเณรนะบางองค์นะบวชมาตั้งแต่เด็กๆนะจนกระทั่งได้ยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมานี่ พอมันอยู่ใกล้กับธรรมะมากเกินไปนะ ใกล้วัดอยู่กับวัดเนี่ยนะฮะ ก็กลายเป็นว่ามันแก่วัดนะนะคุ้นชินกับวัด จนกระทั่งเกิดความไม่อายชั่วกลัวบาปแล้วทีเนี้ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไม่เห็นเป็นอะไรเลยทำชั่วนิดหน่อยก็ไม่เห็นเป็นอะไร นั่นนะเข้าก็จะขาดจากความเป็นพระแค่นั้นเอง ขาดจากความเป็นพระแล้วก็ติดนิสัยอย่างนั้น นะนิสัยที่สะดวกสบายเยอะญาติโยมอุปถัมภ์บำรุงดีได้ความเคารพศรัทธาจากชาวบ้านอย่างเงี้ย และโดยที่ไม่คำนึงถึงไม่มีความละอายว่า ไอ้ที่ดำรงอยู่ทุกวันนี้นี่ เป็นประโยชน์อะไรกับพระศาสนาบ้างหรือเป็นประโยชน์อะไรกับญาติโยมบ้างหรือส่วนหนึ่งก็ ท่านก็ทำงานให้พระศาสนาอยู่แล้วเงี้ยนะ แต่ว่าไอ้ที่ทำงานอยู่นั่นก็มีผลประโยชน์ตอบแทนนะนะ อาจารย์ในมหาวิทยาลัยเป็นศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์อะไรเงี้ย ก็มีผลประโยชน์ตอบแทนนะ เป็นพระครูเจ้าคุณก็มีผลประโยชน์ตอบแทนนะนะถ้าจะว่าไปแล้วนะ ถ้าจะแสวงหาผลประโยชน์นะสายปกครองเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะ นะพระเล็กพระหนุ่มเณรน้อยไปกิจนิมนต์ถวายมาร้อยหนึ่ง นะถ้าพระครูเจ้าคุณก็ถวายเยอะกว่านั้นหน่อยถ้าเป็นเจ้าคณะปกครองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคก็ถวายเยอะกว่านั้นนะอันนี้เป็นเรื่องปกติที่เห็นกันมานานนะจนกระทั่งพระเองก็ติด นะถามว่าเอ๊ะเป็นเพราะถวายปัจจัยกับพระใช่ไหมพระถึงได้เป็นอย่างนี้นะมันก็อาจจะส่วนหนึ่งแต่ว่า พูดถึงว่า นะพระที่ท่านดีก็มีนะอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวพระเลี้ยงเด็กห้าร้อยคน ถ้าไม่ถวายปัจจัยพระจะเอาปัจจัยไหนมาเลี้ยงเด็กจะเอาเงินไหนมาซื้ออาหารให้เด็ก ไหนเป็นค่าขนมไปโรงเรียนเด็กๆอะไรเงี้ย นะมันก็ทำได้ยากแค่นั้นเองมันก็อยู่ที่ว่าเอาไปทำอะไรนะ นะตั้งแต่สมัยก่อน ก็ถวาย ปัจจัยหรือถวายเงินพระเนี่ยพระท่านก็ไปทำประโยชน์อย่างอื่น ไปสร้างถาวรวัตถุไป ช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมอย่างเงี้ยนะ นะไม่ต้องอะไรมากอย่างเครื่องรางของขลังเนี่ยสมเด็จโต นะซึ่งเป็นพระ เบญจภาคีนะราคาไม่รู้ไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะตอนนี้นะ นะ ที่เขาบูชาอยู่เช่าบูชาอยู่ทุกวันเนี่ยนะ แรกๆเลยนะสมเด็จโตไม่ได้ทำเพื่อให้เอามาขายนะ นะท่านทำขึ้นมาเพื่ออะไร ก็เพื่อเอาไว้แจกโยมที่มาทำบุญ มาสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรในยุคนั้นนะ ไม่ได้เพื่อจำหน่าย แต่ว่า คนก็เอามาขายกันนะ ปั่นราคากันขึ้นมาทั้งที่ก็ไม่มีอะไรหรอกนะก็แค่ดินนะ ผงโน่นผงนี่ก็ว่านไปเที่ยวแสวงหามาผงจาก ดินเจ็ดป่าช้าอะไรเงี้ยที่เราเคยได้ยินกันมา ผงจากธูปที่บูชาพระอะไรเงี้ยก็จะเก็บกันไว้ดอกไม้ที่เอามาบูชาพระไปตากแห้งแล้วก็มาบดเป็นผง นะหรือแม้กระทั่งสีสังเวยเนี่ย บางที่ท่านก็เก็บดินสีสังเวยมาขายนะ พระก็เอามาทำปั๊มเป็น พระเครื่องเอามาจำหน่ายกันนะทั้งที่ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกนะฮะ นะเพียงแต่ว่า อันนี้มันเป็นเรื่องของความศรัทธาเป็นเรื่องของความเชื่อ ในความเชื่อนี่มันขายได้แพงมากกว่า ของที่มีคุณภาพจริงซะด้วยซ้ำไป ถ้าจะว่าไปแล้วนะมันเหมือนกัน ในการนับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยมันก็นำมาจากความเชื่อนั่นแหละมาจากความศรัทธา นะแต่ศรัทธาอย่าลืมปัญญามาร่วมด้วยนะ เอาปัญญามาใช้ร่วมด้วยนะ ถามว่าพุทธศาสนาจะหายจากเมืองไทยไหมพระเป็นกันอย่างเงี้ย นะพุทธศาสนาก็จะยังอยู่อย่างนี้แหละแต่จะยังเหลืออยู่แค่เปลือกนะต่อไปนี้นะ เพราะอะไรเพราะว่าสังคมไทยเราเนี่ยยังไงก็ เราเกิดมา มันกลมกลืนกับ พิธีกรรมทางพุทธศาสนาอยู่แล้ว นะตั้งแต่เกิดยันตายนะ นะยังไงวัดก็จะยังอยู่อย่างนี้แหละ พระก็จะยังอยู่อย่างนี้แหละแต่ว่าพระก็จะเป็นเจ้าพิธีมากกว่าที่จะ ชี้ทางปัญญาให้กับญาติโยมนะนะเพราะอะไรเพราะโยมก็ไม่สนใจ นะพอโยมไม่สนใจพระก็เลยไม่รู้สนใจไปทำไมนะจะกลายเป็นอย่างนั้น จะไปนั่งหลับหูหลับตาอยู่ในป่าในดงไหนเนี่ยก็ไม่โยมสนใจอย่างนี้นะเพราะโยมมาหาเครื่องรางของขลังมากกว่าแล้วเข้าวัดก็เพื่อทำพิธีกรรมแค่นั้นเอง ถวายสังฆทาน นะ เอาศพมาตั้งตั้งที่วัดอะไรเงี้ยนะ นะทำแล้วก็สบายใจกลับไปแค่นั้นเลยที่ไม่รู้เนื้อหาสาระ ความหมายของพิธีกรรมที่กระทำลงไปแค่นั้นเอง ก็จะกลายเป็นอย่างนั้น นะก็จะกลายเป็นเหมือนพระก็เหมือนคนเฝ้าศาลเจ้าต่อไปในอนาคต นะ โยมก็ไม่ได้เคารพศรัทธาอะไรพระนักหนาหรอกนะฮะ มาจ้างพระให้ทำพิธีให้อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ จ้างพระให้ทำพิธีให้ นะ ทำพิธีเสร็จแล้วก็กลับบ้านใครบ้านมันแค่นั้นแหละพระจะอยู่ยังไงก็เรื่องของพระ นะ นี่คือสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่ในสังคมไทยเรา นะเพราะฉะนั้นก็ อยากจะให้ เราได้ฝึกฝนตัวเองให้เข้าไปถึงแก่นของพระศาสนาจริงๆนะ นะศีลสมาธิปัญญา นะศีลสาระสมาธิสาระปัญญาสาระเนี่ยอะไรอะไรที่มันเป็นแก่นเป็นแกนของพระศาสนาเนี่ยเข้าให้มันถึง อย่าติดอยู่แค่เปลือกอยู่ติดแค่กับพลี บางทีมาวัดนึกว่าได้แก่น ได้สาระกลับไปนะ มาสวดมนต์ไหว้พระขอพรโน่นนี่นั่นแล้วก็กลับ แต่ที่จริงแล้วไม่ได้อะไรเลยได้แค่เปลือกได้แค่กระพี้ไปได้แค่กิ่งแค่ใบไปแค่นั้นเองของพระศาสนานะ ทำแล้วก็สบายใจ นะไปกราบพระศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนซื้อหวยถูกก็โอ้นี่พระที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ก็แห่กันไป หลวงพ่อหลวงปู่นั้นท่านมีฤทธิ์มีเดช รู้วาระจิตคนอื่นรู้อนาคตแห่กันไป ทั้งที่ไม่ได้ช่วยให้แก้ทุกข์อะไรได้สักอย่าง นะทำแล้วก็สบายใจนะแล้วก็ติดอยู่แค่เปลือกแค่นี้นะ นี่คือศาสนาวัตถุนิยมหรือศาสนาทุนนิยม นะที่เราเห็นอยู่นี่ นะเพราะฉะนั้นก็ ฝึกตัวเอง นะให้เข้าถึงแก่นให้ได้นะ มันไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนไกลเราก็แสวงหาจากกายจากใจของตัวเองนี่แหละ กายที่มันกำลังเสื่อมโทรมลงไปทุกวันทุกวันเนี่ยนะ มันแปรปรวนในหมดร่างกายเนี่ยนะ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ ดูมันนะเราไม่รู้เรามันป่วยจริงป่วยเล่นยิ่งปฏิบัติยิ่งไม่รู้มันป่วยจริงป่วยเล่นนะ นะเดี๋ยวก็ปวดหัวตัวร้อนอะไรแปลกๆเดี๋ยวก็ให้ปวดให้เมื่อยระบมขมขื่นไปทั้งตัวบางทีเหมือนถูกเหยียบมานะมันถูกซ้อมมางั้นนะ อ้าวพอดูรู้ทันว่าดับหายไปดื้อๆนะอาการปวดระบมหายไปดื้อๆอย่างนี้ก็มี นะมันเอาแน่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นให้คำนึงถึงเรื่องของไตรลักษณ์นะไว้ให้มากๆว่ามันไม่เที่ยงนะ อะไรเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยงทั้งนั้นนะ นะไอ้ที่ป่วยๆอยู่นี่ก็เยอะแยะนะ นะที่โยมมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะเพื่อนป่วยเป็นมะเร็ง หมอก็บอกว่าจะมีจะอยู่ได้อีกกี่เดือน ไม่เกินกี่เดือนอะไรเงี้ยปรากฏว่าหมอที่บอกตายไปก่อนแล้ว <laughs> แต่คนป่วยยังอยู่อีกเป็นสิบปียังไม่ตายสักทีนะ หมอที่บอกนี่ตายไปหมดแล้วตอนนี้ นะเอาแน่ได้ที่ไหนอ่ะ ก็อยู่ที่กรรมและผลแห่งกรรมที่กำลังส่งผลอยู่เนี่ย นะเราไม่รู้หรอกว่าเราทำกรรมอะไรมาแล้วไม่ควรจะไปคำนึงถึงด้วยนะ ทำทั้งกรรมดีกรรมชั่วมากันทั้งนั้นแหละ เกิดเป็นมนุษย์ในก็น่าจะเป็นผลแห่งกรรมดีแหละส่งผลมานะ เดี๋ยวกันก็มีผลแห่งกรรมชั่วที่ตามเบียดเบียนบีบคั้นอยู่ให้แม้จะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ มีสุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมนะประสบเคราะห์กรรมอะไรต่างๆนะที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในชีวิตของเราเนี่ย มันทั้งกรรมดีทั้งกรรมชั่วตามส่งผลอยู่ นะหน้าที่ของเราก็คือเอาสั่งสมกรรมดีให้มากๆยิ่งยิ่งขึ้นไปแค่นั้นเอง ตอนนี้นะ อย่างน้อยก็ เผื่อไว้ชาติหน้ามั้งว่าอย่างน้อยกรรมดีส่งผลเยอะๆนะในภพชาติต่อไปที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์เนี่ยยังไม่หมดกิเลสเนี่ย ก็น่าจะอยู่ในภพภูมิที่ดี นั่นแหละหรืออยู่ในภพภูมิที่ดีแล้วก็ จะได้ไม่ถูกอกุศลวิบากตามเบียดเบียนนะ จะได้มีโอกาสต่อยอดบุญให้กับตัวเองเยอะๆนะ นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันนี้ก็ตามนะให้ เอามาเป็นบทเรียนเอาไว้ บ่มเพาะปัญญาให้กับตัวเอง นะความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมันช่วย ขัดเกลาจิตดีนักแล นะไอ้ความสุขมันทำให้หลงจมอยู่กับมัน นะตอนนี้มันป่วยมันปวดมันเป็นโน่นเป็นนี่นะเอามาไว้ฝึกจิตตัวเอง นะเป็นก็ดีนะจะได้ มีสติรู้ทันมันนะเพราะอะไรเพราะความทุกข์เวลาเกิดนี่ไม่มีใครอยากทุกข์ นะพอมันเกิดแล้วก็เฝ้าดูมันอยู่นั่นแหละสำหรับนักภาวนานะคนไม่ภาวนาก็ ตีอกชกหัวทุรนทุรายคร่ำครวญโทษนู่นโทษนี่ไปตามเรื่อง นะแต่นักภาวนาก็จะย้อนกลับมาดูความทุกข์ที่กำลังปรากฏอยู่นี่แหละอ้าวทุกข์อยู่ตรงไหนรู้ไปตรงนั้น นะหายไม่หายไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือรู้ทันมันแค่นั้นเองไม่ปล่อยให้ใจเป็นทุกข์ไปกับร่างกายด้วยนะ มีหน้าที่แค่นั้นอันนี้เป็นวิธีการต่อยอดบุญให้กับตัวเองนะ วิธีการเพิ่มสติปัญญาให้กับตัวเองแล้วก็เป็นวิธีการแก้กรรมอย่างหนึ่งด้วย นะแปลว่าอะไรแปลว่าความทุกข์ที่กำลังปรากฏอยู่เนี่ยคือผลแห่งกรรมที่กำลังส่งผล ก็ยอมรับมันเสีย เพราะอะไรเพราะเราไปแก้ไขมันไม่ได้แล้วนะ ไอ้คำว่าแก้กรรมที่อาตมาว่าคือ นะไม่ปล่อยให้ความทุกข์มันก่อให้เกิด อกุศลตามมาแค่นั้นเองมีสติรู้ทันอกุศลก็เกิดขึ้นในขณะที่กำลังเสวยผลแห่งกรรมอยู่นั่นแหละ นะความทุกข์ก็ไม่บีบคั้นเราจนกระทั่งก่อให้เกิดอกุศล นะถ้าใครถ้าเจ็บถ้าป่วยแล้วก็ ไปทุรนทุรายวุ่นวายเศร้าหมองกับมันก็แปลว่าเราไป ไปต่อยอดกรรมชั่วให้กับตัวเองนะ เกิดภพชาติต่อไปก็ไปเจอไอ้พวกนี้ผลแห่งกรรมชั่วเนี่ยตามส่งผลอยู่นั่นแหละ ไม่จบไม่สิ้น ยอมรับมันเสีย เรียนรู้จากมันนะทีนี้ถ้าเกิดความสุขมันเกิดเนี่ยเราจมไปกับมันละ เพลิดเพลินหลงไหลพอใจยินดีอยู่อย่างนั้นนะ นะไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่มันจะไปรังเกียจความทุกข์ที่มันกำลังเกิดขึ้น ที่นางปฏิปูชิกานี่ก็เป็น วิธีการอย่างหนึ่งนะนะนางปฏิปูชิกาเนี่ยระลึกชาติได้รู้ว่าตัวเองเคยเป็นนางฟ้ามาก่อนก็อยากจะกลับไปเป็นมีความสุขเหมือนเดิม นะแต่เราระลึกชาติไม่ได้อย่างนั้นไม่รู้ชาติที่แล้วเกิดเป็นหมูหมากาไก่อะไรมาก็ไม่รู้ ระลึกชาติไม่ได้ดีก็ดีอย่างหนึ่ง เพราะเราไม่รู้ ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอดีตเราเป็นมายังไงเนี่ยก็จะทำให้เราอยู่ด้วยความไม่ประมาทนี่แหละนะ ที่ปลอดภัยที่สุดคือทำดีให้มากไว้ ปรารถนาที่จะพ้นทุกข์แค่นั้นแหละส่วนมันจะไปถึงจุดนั้นเมื่อไรอีกเรื่องนึง นะไม่ใช่หน้าที่ของเราแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน